สวัสดีครับพี่น้องครับไม่คลิปอยู่ในครับชมรมจักสานผู้เฒ่าปอนมาพี่น้องครับยังพัฒนามากัน ก็เลยมา เฮ็ดคลิปถ่าเป็นพี่น้องครับอยู่หน้าร้านกาแฟเลยพี่น้องครับรอ เปิดมาส่งน้ำแข็งพี่น้องครับอืม สิว่ามาทักทายกันมาเล่นมาคุยมาจางครับด้านหลังก็เป็นพิพิธภัณฑ์ โป่งครับพี่น้องเนาะ พิพิธภัณฑ์โป่งพี่น้องครับหลายๆโป่งพิพิธภัณฑ์เกวียนบาทนายห้อยทมิน พิพิธภัณฑ์กองเพนของง่ายของครับ ไส้ไงพี่น้องครับก็สิตั้งหลัง ก็มาทักทายอากาศเย็นๆครับผมที่มานั่งเล่นนี่พี่น้องครับลูกค้ามาก็แล่นกินครับไปที่ร้านกาแฟ คือเก่าพี่น้องครับเดี๋ยวเห็นพี่น้องเนาะอืมก็ไปร้านกาแฟ ก็มานั่งเล่นมาคุยมาจามื้อนี้ครับผู้เฒ่าบอนมาพี่น้องครับ มันยังเช้าอยู่อากาศยังเย็นครับผู้เฒ่าตื่นสายอืม ผู้เฒ่าก็ตื่นสายพี่น้องครับกลับมาทักทายกันเนาะมาคุยกัน อันนี้ก็รถ องค์การบริหารตำบลป่าสังมันเขามาอย่างพี่น้องกลับมาทักทายมาเมืองมาจา กันมาคุยกันพี่น้องครับบรรยากาศเย็นๆ กับเปลี่ยน character ในการแต่งตัวจะน้อยนะพี่น้องเนาะเอาผ้ากำมา พันคอ มาคุยมาจากันครับ มารอครับ ก็ถือที่ศาลาชมรมจักสาน วัดบ้านป่าสังครับรอผู้เฒ่าพี่น้องครับมาคุยมาจากับผมมาคุยนี่ครับ แล้วหากันร้านกาแฟก็มีลูกค้ามา ก็เรียนกินไปบนพี่น้องครับหาร้านกาแฟหันหน้าไปทางพุ่นน้ำอืม หันหน้าไปทางร้านกาแฟน้ำพี่น้องครับก็ถือว่าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องกับผมยังอืม อากาศมันเย็นพี่น้องครับช่วงนี้เย็นครับในการดื่มก็ ครับ อ้าวไอหมีมาหาเราพี่น้องครับมึงมึงมึงกันว่าเอามานั่งเรียนลูกอืมอืมเออเอานอนลงนอนลง ครับทรายมาหาพี่น้องครับยังมาแรง ครับวันนี้เขาไปกินข้าวอยู่บ้านซุมื้อ มาทักทายมาเอิ้นมาจ่าพี่น้องครับจักความครับนิสัยดี สุนัขตัวนี้นิสัยดีพี่น้องครับยามแรกก็ไปกินข้าวอยู่พุ่นละ ผมก็ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำ กับมาทักทายพี่ทักทายน้องเพราะอากาศก็เย็นพอสมควร ครับตอนเช้าผมว่าในพี่น้องเสียสายมาเพิ่นมีลมมีวี มีลมเมียงมาพี่น้องครับก็ถือว่าได้เอาผ้าพันคอพี่น้องครับอืม เอาความอุ่นเข้าร่างกายเจ้าของก็มานั่งเล่นทาผู้เฒ่าพี่น้องครับ จะน้อยก็สิ มาคุยมาเสวนากันนี่ก็ครับอืมก็ถือว่าฝากขอบคุณพี่ครับขอบคุณน้องครับที่สนับสนุนกาแฟมา อืมทุกท่านบ่ได้เป็นถุงครับพี่น้องเนาะบ่ได้มากินอยู่ร้าน ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับผม อ้อยๆครับบ่สิเป็นชาเขียวครับ ชาเขียวชาเขียวเย็นชาเขียวร้อนครับมีหมดเนาะ ชาไทยกับพี่น้องก็มีหมดให้พี่น้อง ครับ มา กินกันพี่น้องเนาะก็ถือว่าจากใต้กันนำมาคุยเรียนมาเสวนาวงกาแฟ คุยมาผมว่ามาคุยครับ โสเรื่องจิปาถะ แน่ครับเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองแน่ครับพี่น้องครับ ก็อยู่ที่ครับ นี่แหละพี่น้องมาคุยกันส่วนผู้เฒ่ามันก็สวนตัวอย่างหน้าครับได้สวนอย่างทึ่งผู้นึงก็จักตอกไปสารไป ผู้นี้โสไปก็โสกันไปครับพี่น้องครับ ก็มีหลากหลายเนาะ เสียให้ครับเรื่องนี้ผมก็มามึงก็มานั่งเล่นครับอยู่นี่ครับ ก็นั่งในร้านก็นั่งไปแล้วครับแล้วปรับร้านเปลี่ยนร้านครับ ครับเสียบปงเสียบปลั๊กครับเครื่องทำกาแฟครับน้ำลงน้ำร้อนไม่หมดพี่น้องเสร็จ ทำความสะอาดไว้ครับรอพี่น้องเข้ามาครับนั่งครับ มาเล่นมาจามาคุย ครับมาสังคมมาอย่างไรพี่น้องเด้อครับได้ทุกมือครับพี่น้องครับมาคุยมาจากัน จะมาประชุมสัมมนากันเล็กน้อยครับองค์กรในสิบคนครับ สิบคนขึ้นไปก็พอรับได้พี่น้องครับก็พอรับได้เนาะสิบคนก็เนี่ยเก้าเย็นก็มาประชุมมากินกาแฟครับกาแฟแก้วหนึ่งก็บริแพงพี่น้องครับกาแฟร้อนก็แก้วละสามสิบ คะแนนพี่น้องครับ จากกาแฟเย็นก็สามสิบห้ากาแฟปั่นก็สี่สิบพี่น้องครับทุกอย่างสูงสุดก็สี่สิบคะแนนกับต่ำสุดก็สามสิบ บริแพงอย่างยิ่งพี่น้องครับวัตถุที่เรานำมาใช้ครับก็ถือว่าวัตถุมีคุณภาพครับซ้ำๆครับ ครับร้านกาแฟไงพี่น้องครับ ครับน้ำตาลไม่ได้ใช้พี่น้องใช้ครับนมข้นครับนมสดครับพี่น้องครับ อย่างดีพี่น้องครับอย่างดีผ่านวัดเจไล เราของที่มีคุณภาพครับที่ร้านกาแฟเฮามีแต่ของคุณภาพพี่น้องครับ บ่ได้ใส่น้ำตาลทราย บ่ได้ใส่น้ำตาลอย่างต่างๆครับใช้น้ำนมสดกับนมข้น ครับพี่น้องมาให้พี่น้องได้ดื่มได้กินกัน เขาทำแบบมีคุณภาพพี่น้องครับเหมือนกับร้านกาแฟแต่ถึงว่าอยู่ตามบ้าน หมู่บ้านแต่ประสบการณ์เขาก็ส่วนที่เขา มีประสบการณ์มากับให้พี่น้องได้กินเนาะคือประสบการณ์เพราะเพิ่งเปิดน้องสมัยก่อน ครับก็ได้เปิดอยู่กับภูเวียงพี่น้องร้านกาแฟ ครับสแตนด์รถกาแฟครับพี่น้องกาแฟเป็นกาแฟปลากาแฟสวนเนาะมีบนเนื้อที่สี่ไร่ กับปลูกดอกไม้เตรียมหมดกับพี่น้องครับมีปลาคาบ มี ฟาร์มปลาคาบครับไปพี่น้องเลยชมเลยเมืองกันพี่น้องก็ย่อกันดีปฏิภาวะครับเอากันถือว่า ลาเท่านั้นปีแล้วไม่เห็นกลับมาครับดูแลผู้เฒ่าอยู่ทั้งบ้านนี่ครับก็เรียกมาเปิดร้านกาแฟ ครับก็ค่อยหาลูกค้าไปอย่างพี่น้องเนาะเขามาเปิดใหม่ๆครับก็ถือว่าได้มือละ ตอนนี้แก้วเขาก็ออกไปก่อนเราก็ต้องหาทำตลาดและการที่ตลาดต่างๆครับกับฝากพี่ฝากน้อง เขามาสนับสนุนครับมากับเฮาพี่น้องขอโทษขอไป นึกว่าหลีกแล้วก็จะมาเฮาอยู่ <laughs> เอาก็มาทักทายพี่น้องครับเอาก็มาทักทายกันก็มาคุยมาจานี่พี่น้องครับผมก็เรียนคลิปไปเรื่อยๆครับรอบผู้เฒ่าผู้แก่มาผมมานั่งคุยอยู่นี่ครับเพิ่นตลอดครับพี่น้องครับมาคุยกับเพิ่นอยู่นี่ตลอดครับย่ำเอาบ้านก็เข้าไปร้านก็มานั่งอยู่ร้านก็เบียดคลิปเฮ็ดอย่างอยู่ร้านพี่น้องครับลงคลิปดูๆเนาะบ่แม่นคลิปเลี้ยวคลิปจอดสั้น ครับบ่แม่นสิแม่นคลิปแปดนาที มื้อนี้ก็เป็นรอบที่สองครับที่ลงคลิปแปดนาที ในการมาคุยมาจาครับ ครับไอพี่น้องเมืองด้านหลังหามาเมืองพี่น้องครับพิพิธภัณฑ์โป่งครับโป่ง ครับโป่งแรงโป่งอยู่บนทางโป่งโป่งนะพี่น้องครับสมัยก่อนสมัยเด็กน้อยผมกับบ่ฮู้ดอก ว่าโป่งมันแบบไหนกับพี่น้องจากมาพาเด็กน้อยมาทัศนศึกษาโรงเรียนต่างๆอย่างมากมาที่วัดบ้านป่าสังครับตำบลป่าสังอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับหรือทักมาทางผมก่อนก็ได้เนาะครับประสานงานชมฟรีพี่น้องครับชมฟรีครับที่วัดบ้านป่าสังครับตำบลป่าสัง อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องจะมาเมืองโป่งอย่ามาเที่ยวมาเมืองเปลี่ยนบาทครับนายห้อยทมินมาเมืองไส้ไงมาเมืองของกองเขาไงกับพี่น้องเนาะของไงกับพี่น้องครับกับว่ามา ศึกษาครับมาสอบถามกับรายละเอียดกับผู้เฒ่าผู้แก่กับผู้จักสารตา จักสารของประเทศแบบใดเนาะกับพี่น้องก็มีสุมือครับการเล่าตอกแกแบบใด ใช้ไม้ไผ่แบบไหนพี่น้องครับ กับมาเมืองครับอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิสัมภาษณ์สด ครับให้มันจบเป็น กิจจลักษณะจักน้อยนะพี่น้องเนาะไก่ลงคลิปเป็นพี่น้องเมืองครับเนี่ยผู้เฒ่ามาสักก่อนพี่น้องก็จะว่าทักทายกันไป คุยกันไปนำสิละ รอเพิ่นเข้ามา ทักทายกับผู้เฒ่าผู้แก่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เฮ็ดคลิป ไปนำ ครับ ยังครับยังสวัสดีครับผมครับสวัสดีปีใหม่ครับกับทักทาย ครับปอนมาเพิ่นถามหาเจ้าต้นนะปอ ทักทายกันไปครับมื้อนี้ไปบ่ไปหาอาจารย์ทางใดติ อืมเอาทักทายพี่น้องทักทายครับ อะไรก็